สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้แซนจะมาทำ ปลาทอดซอส มะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ มันจริงๆแล้วมันเป็นใส่มะเขืออันนี้ไปนะ จริงๆแล้วมันเป็นอาหารของจีนนะคะ แต่แซนจะใส่พริก เพื่อให้มันมีความเผ็ดแล้วถูกปากของเราเองนะ อันนี้คือปลาที่ทอดนะเพื่อนๆ ปลานี่ไม่ต้องทอดให้กรอบมากนะคะ ก็แค่ทอดให้มันหอมแล้วก็ นี่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปคลุกกับน้ำซอสมะเขือเทศเนาะ นี่ค่ะ แขนทอดเสร็จแล้วนะคะ ทอดก็ประมาณไม่ได้กรอบทั้งตัวนะคะ ตอนนี้แซนก็จะ นี่ค่ะ เราจะผัด เครื่องมันก็มีอะไรไม่เยอะนะคะ อันนี้คือโอ้ย คือต้นหอมที่จะใส่นะ เราจะใส่แต่ต้นหอมที่เป็นต้น ไม่มีสีเขียวนะคะ เพราะว่า เพราะเราผัดซอสมะเขือเทศมันมีเปรี้ยวใช่ไหม อะไรก็ช่างที่มันมีเปรี้ยวมันจะทำให้สีเขียวเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเนาะ อันนี้แซนจะใส่ ขิงกับกระเทียมนะคะสำคัญมากนะ เราจะผัดให้หอมนะคะเพื่อน ขิงกับกระเทียมนะ เราอาจจะใส่น้ำมันอีกนิดนึงนะ อันนี้จะต้องผัดให้หอมจริงๆนะ นะคะเพื่อน ซอสมะเขือเทศก็จะมีน้ำตาลหรือว่าเติมเกลือเข้าไปอีกนิดนึงนะคะแซนเตรียมไว้ก่อนเลย เพราะว่าแค่ซอสมะเขือเทศนะ มันจะมีความหวานไม่พอแล้วก็ ความเค็มไม่พอเราต้องใส่เพิ่มนะ เพราะเราต้องมีน้ำด้วยนะ เราต้องเติมน้ำด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้มันจะหอมขิงกับกระเทียมนะคะ นี่นะคะ ให้หอมกว่านี้อีกนะเพื่อน ให้หอมนะ เดี๋ยวขั้นต่อไปก็จะใส่มะเขือเทศนะ ใส่พริก คือจริงๆแล้วจะใส่แค่มะเขือเทศนะเพื่อนๆ มันจะมีรสเปรี้ยวหวานนะเนาะ แต่แฟนจะใส่พริกนะเพื่อนๆปากคน อันนี้มันสูตรจีนนะจะไม่มีพริกแต่คือแซนตามใจคือตามใจของเราที่เราอยากอะเนาะ คือมันต้องมีเผ็ดด้วยนะ ไม่มีพริกสดเอาพริกป่นอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆเอาไหม้กว่านี้อีกนิดนึงนะเพื่อนๆนะ อีกแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บจะได้แล้วนะ ตอนนี้มันเริ่มหอมแล้วนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ได้นะเราก็จะใส่มะเขือเทศเข้าไปนะเพื่อนนะ มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะเพื่อนๆแล้วก็จะใส่น้ำนิดนึงนะเพื่อนๆ เพื่อเราจะเอาปลาเข้าไป เอาไปเคี่ยวด้วยนะ ต้องเติมน้ำตาลนะ มันจะมีรสเปรี้ยวหวานนะเปรี้ยวมาจากมะเขือเทศแล้วก็ซอสมะเขือนะคะเกลืออีกนิดนึง พอเรา ต้องเปิดไฟแรงสุดเลยนะฮะ แฟนจะชิมรสชาติดูนิดนึงนะคะ เพราะว่าแซนจะใส่ปลาที่ทอดเข้าไปนะ ไม่หวานเปรี้ยวแล้วนะ ไม่หวานแล้วก็ขอเค็มอีกนิดนึง นะคะอันนี้ปรุงแล้วแต่ใครจะชอบนะคะเพื่อนไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะ แต่อันนี้มันจะก็มันก็เหมือนเปรี้ยวหวานนั่นแหละนะคะตอนนี้แซนจะใส่ปลาเข้าไปนะเพื่อนๆนะ นะคะ แซนจะเคี่ยวให้น้ำมันแห้งงวดนิดนึงนะคะ แล้วเราจะ ตอนครึ่งทางเราจะกลับด้านนะคะลืมใส่ จริงๆแล้วเราต้องผัดพริกด้วยนะแซนลืมผัดพริกเราก็ต้องใส่มันตอนนี้เลย นะ เพราะเคยทำตอนที่มันไม่มีพริกอะเนาะ เพราะสูตรนี้มันเป็นของคนจีนมันจะไม่มีพริกนะเพื่อนๆก็ลืมเลยว่าเราจะใส่พริกเนาะ อันนี้มันคือสูตรที่เราเพิ่มเองเนาะ คือเราไม่อยากจะได้แต่เปรี้ยวหวานเราอยากมีเผ็ดด้วยนะ จริงๆผัดเปรี้ยวหวานบ้านเรามันก็ไม่เผ็ดเนาะ มันก็เปรี้ยวหวานจริงๆอันนี้ค่ะ นี่นะ พอน้ำมันงวด มะเขือเทศมันก็เริ่มสุกนะคะมันก็จะได้ที่แล้วนะ เราก็จะ ตอนนี้ ยังไม่กลับด้านนะแป๊บหนึ่งก่อนเราจะกลับด้านนะเพื่อนๆนะ ตามตัวใหญ่ดูที่มันต้องงอนะเพื่อนๆโดนน้ำมันกระเด็นอ่ะเมื่อกี้ร้อนเลย เอาน้ำเย็นล้างนะตรงนิ้วมือ โดนตรงนิ้วมือน้ำมันหรือขิมไม่หรือกระทะเมื่อกี้ลืมตัวไม่ น่าจะเป็นโดนกระทะมั้งคิดว่า ตอนนี้กลิ่นพริกเริ่มออกมาแล้วนะ ปลาตัวนี้มันตัวใหญ่นะ มันเป็นปลา น้ำทะเล มันคิดว่ามันจะน่าจะเป็นกระพงขาวนะถ้าบ้านเราเรียกนะ แต่ที่นี่มันแพงนะ นี่ค่ะ ลงแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแซนจะกลับด้านแล้วก็ใส่ ต้นหอมแล้วเราไปแต่งหน้า เราจะไปแต่งหน้า จานตรงโต๊ะนะแซนขอยกจานไปก่อนนะ ยกจานอันนี้ไปใส่นะ อันนี้มันก็เหมือนผัดเปรี้ยวหวานนะเพื่อนๆมันจะมีความเปรี้ยวความหวาน แต่พริกนี่แซนใส่เยอะเลยเพราะพริก มันมีเป็นครั้งๆนะที่ว่า อันพริกอันนี้ที่ซื้อมาคราวนี้เผ็ดมาก แต่บางครั้งมันก็ไม่เผ็ดมากเท่านี้นะคะโอเคแซนจะกลับด้านนะคะ เนี่ยกลับด้านจะยากมากเลย เอาคือเราจะกลับด้านเอาตรงอีกฝั่งหนึ่งไป นี่เห็นไหมได้แล้วตอนนี้เราก็จะเคี่ยวแล้วนะคะ น้ำแห้งอีกแป๊บหนึ่งก็จะได้แล้วนะเพราะว่า เรากลับฝั่งแล้วเนาะตอนนี้แซนจะใส่ ต้นหอมนะคะ ต้นหอมอันนี้ใส่เลยนะคะอันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่มีสีนะแซนเลือกเอาที่มันเป็นสีขาว เพื่อไม่ให้มันสีมันเปลี่ยนไปพอเราใส่ต้นหอมสีเขียวและสีมันเปลี่ยนไปมันไม่สวยและไม่น่าทานนะเพื่อนๆนี่เราใส่สีขาวเข้าไปเลยนะเดี๋ยวสีเขียวเราจะเอาไปแต่งจานนะ นะคะ เดี๋ยวให้น้ำแห้งแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้น้ำมันงวดแล้วแซนก็อยากจะชิมอีกรอบหนึ่งนะว่า มันต้องเข้มข้นนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ปลาข้างในเนี่ยมันไม่มีรสชาตินะ เราต้องอาศัยน้ำซอสมันนะ แต่ของแซนนะแซนทำวิธีของแซนก็คือแซนหมักเกลือของปลาไว้แล้วค้างคืนนะคะ อันนี้แซนที่แซนเอาปลาตัวนี้ไปทอดคือหมักเกลือมาแล้วค้างคืนไว้เมื่อคืนแล้ว เพราะอะไรเพราะว่า ปกติไม่หมักเกลือก็ได้แต่แซนชอบที่เวลาปลาเราเอามาหมักเกลือแล้วนะ เนื้อมันจะนุ่มแล้วก็ลื่นมันไม่หยาบนะคะ มันไม่เหมือนเนื้อหยาบหยาบในความหมายของแซนคือ เวลาเราปลาที่เรา นึ่งนานๆหรือว่าต้มนานๆหรือว่าถ้าอะไรนานๆก็แล้วแต่นี่แหละมันเขาเรียกว่า overcook คือคุกเกินเวลาเรียนทำนองเนี้ยนะมันจะทำให้เนื้อปลาหยาบนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแซนขอ ชิมแป๊บหนึ่งนะคะน้ำซอสน่าจะเหลือแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะนี่ค่ะ ขอชิมอีกทีนึง เพื่อจะได้รู้ว่ามันเข้มข้นไหม มันได้หมดแต่มันไม่เข้มข้น ก็ต้องเติมเกลือและน้ำตาลอีกนิดหรือว่าซอสมะเขือเทศอีกนิดนึง เพราะว่ามันมีพริกด้วยจริงๆแล้วถ้าเป็นคนจีนก็ได้แล้วล่ะ เพราะว่าคนจีนเขาไม่เอาจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่เนาะ แต่ของแซนคือ มันมีพริกด้วยมันเลยทำให้ รสจัดอีกนิดถึงจะเข้ากับเข้าสมดุลกันนะเนาะ เพิ่มซอสมะเขือเทศนี่จะได้เลยเพราะอะไรไหมมะเขือเทศมันมีทั้งเปรี้ยวเค็มหวานอยู่ในนั่นแหละ นะ ไปค่ะ อีกทีนึง อ๋อได้แล้ว โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วทีนี้เราจะต้องย้ายแล้วนะคะ แป๊บหนึ่ง เราต้นหอมสุก มะเขือเทศก็สุกแล้วนะ น้ำซอสก็จะเหลือพอประมาณแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายไปแล้วนะคะ แต่ขอยกของแป๊บนึง ใส่พริกนะ แซนก็ถ้าแซนทำทานเองแซนก็จะใส่พริกนะ เมื่อก่อนนะเพราะว่าเด็กๆยังเด็กมากไม่กินเผ็ดใช่ไหม แต่ตอนนี้ลูกสาวก็เริ่มกินเผ็ดแล้วแซนก็ใส่พริกได้แล้วไม่ต้องว่าเวลาทานคนเดียวแล้วก็ถึงจะมาใส่พริกนะตอนนี้น่าจะได้แล้วนะคะแซนเอา เนี่ย แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อน เราจะไปพร้อมกันทั้งกล้องทั้งนี้เลยนะ กลัวกระทะร้อนนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเอาแนบหนึ่งก่อนเอาไปได้แล้วนะคะ อึ๊บ นี่ค่ะ นะคะเราจะมาใส่จานนะคะ อึ๊บนี่ค่ะ จะมาใส่จานนะคะ ปลาตัวนี้มันเริ่ม นิ่มแล้วนะเพราะว่าเราทอดกรอบก็จริงแต่เวลาเราต้มเราเคี่ยวไปในน้ำซอสอ่ะ มันจะนิ่มแล้วเราจะไม่สามารถยกได้แล้วเราต้องทำแบบนี้ละ คือเอาออกมาทั้งตัวแบบนี้แล้วนะ นี่ค่ะ นะ เราจะเอาน้ำซอสให้หมดนะคะ น้ำซอสนี่กินกับข้าวอร่อยมากเลยนะเพื่อน ก็เพื่อนๆอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงก็ ลองนึกสภาพเปรี้ยวหวานแล้วก็มีเผ็ดด้วยนะคะ เปรี้ยวหวานแบบไม่ใช่เปรี้ยวหวานธรรมดาแบบกลมกล่อมจี๊ดจ๊าดนะคะเปรี้ยวหวานแบบนั้นเลยนะคะ เพราะซอสมะเขือเทศนี่มันก็มีความเปรี้ยวเยอะนะ นี่ค่ะ เอาให้หมดน้ำซอส ไม่ติดกระทะนี่นะ ตอนนี้แซนจะใส่ นี่แหละที่แซนจะเอาไม่เอาไป ใส่ตอนที่กำลังอันนี้อยู่เนาะเห็นไหมว่า ต้นหอมที่ แซนเลือกเอาสีขาวเข้าใส่จะไม่เปลี่ยนสีใช่ไหมแต่จะเห็นสีของพริกใช่ไหม เห็นไหมสีของพริกตอนแรกเป็นสีเขียวใช่ไหม แต่พอโดนน้ำส้มไปแล้วเป็นสีนี้เลยเห็นไหมไม่สวยใช่ไหมแต่พริกมันไม่เป็นไรเพราะเรามีอันนี้อยู่ในนี่เห็นไหม นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ แล้วแซนก็จะใส่ใบ ผักชีด้วยนะคะ นี่ค่ะไม่เห็นปลาเลย โอเคใส่แค่นี้พอนะ เพราะเราจะให้รู้ว่ามันเป็นปลาเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ใส่ แซนว่านะกับข้าวอะไรที่มันมีพริกอ่ะ ถ้าเรามีต้นหอมผักชีด้วยมันจะอร่อยที่สุดเลยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแซนจะให้ดูใกล้ๆนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเช็ดจานให้ดีๆก่อนนะ สีสันของมะเขือเทศมันจะสวยนะเพื่อนๆนะ นี่ค่ะเดี๋ยวแซนเอาก็ให้เพื่อนๆดูนะ ว่า นี่ค่ะ นี่นะคะ ปลาซอสมะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆแล้วมาเจอกัน จานหน้ามื้อหน้า อาหารจานเด็ดมื้อหน้าว่าจะเป็นอะไรนะคะเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย